ครับคุณผู้ชมครับผมนั่งอยู่ที่สนามทรายขาวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นำคุณผู้ชมมาดูความพร้อมของคู่วัวเงินล้านนะครับ ที่ จะทำการชนในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบแปด ณ สนามกีฬาชนโคบ้านทรายขาวนะครับโดยเฉพาะคู่ของแดงงามสองพี่น้อง นะครับของ พี่ปังปอนน้องแมกนัมครับค่ายโคสองพี่น้องเชียนใหญ่ซึ่งจะพบกับโคขาวหินหงของนายฉวางพรหมคีรีครับคู่นี้พลาดไม่ได้แน่นอนนะครับสมาร์ททีวีถ่ายทอดสด ยี่สิบหก และ ยี่สิบแปด ทั้งสองวันนะครับรวมไปถึงคู่ของโนดแซมบัลลังก์ทองครับน้องหนึ่งหัวไทรชนกับแดงรุ่งตะวันอันดามันหรือทองแดงนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมกันหรือว่าจะเป็นสงขลาครับปะทะสงขลามาเจอกันที่หัวไทรนะครับโนดเพชรแสนเหลี่ยมหรือไอ้เข็มครับน้องไตเติ้ลค่ายโค ในหัวชัยกทมชนกับโนดพยัคฆ์เพชรพันล้านครับน้องกฤษเกรียงไกรท่าบอนระโนดนะครับรวมถึงลายเสือเทพพิทักษ์ชัยครับตัวนี้ครับน่าดูน่าชมนะครับ ของนายบ่าวครับ ค่ายโคเจต้อยครับจะชนกับโนดหลังขาวออกยาทับหลวงหรือเขี้ยวเงินนะครับ นครศรีปะทะสงขลา ดุกด่างแสนเชิงเล็กครับธนนปากพนังครับชนกับโนดเพชรนำชัยหรือเรแบนครับน้องคิงน้องเขียวค่ายโคภูลสวัสดิ์พิทักษ์ชัยนี่คือคู่วัวนำนำในรายการนะครับวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบแปด ณ สนามทรายขาวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ สมาร์ททีวีถ่ายทอดสดทั้งสองวันครับรวมถึงคู่วัวนะครับมันๆอีกยี่สิบกว่าคู่นะครับก็ติดตามกันเดี๋ยวผมจะพาไปชมความพร้อมของคู่วัวต่างๆณสนามกีฬาชนโคบ้านทรายขาวครับ ครับนี่คือแดงงามสองพี่น้องนะครับคู่ต่อกรที่จะชนกับหินหง ในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบแปด ครับสนามทรายขาวนะครับอำเภอหัวไทรครับก็มาดูความพร้อมกันครับ ครับสภาพความพร้อมนี่เต็มที่ครับอยู่บ้าน หล่อล่อออกงานดีเดียว วัวชน
วัวชน
คนไทย
คนไทย
สู้กันใน
สนาม
อยู่กันกับนายว่าปรีชานะครับสวัสดีครับ
นักสู้
สวัสดีครับ
อ่าครับผม อ่าเด็กต้องมีน้องในกล้อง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 นาเองเลยรู้ป่ะ
ครับครับห้องห้อง
ครับปกตินี่วัวดังเดิมวัววัววัวเนี่ยมา
วัววัวเตรียมแต่บอล
วัวจะจะบอนะครับมามามาอยู่กับนายจากี
ครับ
กี่ปีกี่แล้ว
ประมาณแปดปีได้
มาอยู่นี่แปดปีแล้ว
ครับ
นะครับไว้การจนนะได้อยู่บนพื้น
ก็ค่อยตายจนนาเราตรง
ไปตัวตายนะครับจนจนหนาตัวไหนเหมือน
ครับ นายอาปลัง
หนาฝรั่งมา
โหละไหม
ครับผม ครับตัวนี้อ่า วันเรียบวันเรียบวันเที่ยงอ่าครับอีน้องคิดว่าอยู่ปันปลื้มมั้งมันในในในความคิดก้องก้องก้องอะไรจ้า
อากาศจูได้ได้เปรียบเล็กน้อยไหม
อ๋อครับ
ครับ
กาต่างจนต่างเลย
ไม่ไปไหม
ไม่เป็นนะอ่ามันอกมันใจ
ครับ ครับ
นี่เป็นเป็นวัวที่บ้านเลยนะเลี้ยงเลี้ยงที่นี่เลย
ครับครับ
ครับก็อยู่เก๋ๆระน้ำ
ครับ
ครับอยู่ไกลๆระน้ำตรงนี้นะครับกับความ
ห้า
อ่าอ่าครั้งตัวนี้กี่ปีเราตัววัวประมาณ
ครับ ประมาณสิบสิบสองปี
โอ้ก็ก็ก็ถือว่าก็หลุนอายุก็หลุนตึกเลย
ครับ
นะครับหลุนตึกเลย ก็ มันนกมันใจนะอาจารย์นะครับผม
ครับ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 
ความความสมบูรณ์ความพร้อมก็เห็นกันอยู่
ครับครับ
นะครับก็จนวันที่ยี่ยี่
อยู่
ยี่หก
ครับ
นะครับก็ขอให้โชคดีครับนะจ๊ะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับครับ ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
คนไทย
สู้กันใน สนามนักสู้ วัวชน
วัวชน
คน ดู
คน ดู
สนามนัก มากันที่ นะครับก็ถือว่าเป็น วัว ที่มี เอฟ ซี มากที่สุดในประเทศไทยนะครับโคก้าวหินหงครับของลุงจะว่างพรหมคีรีนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมกันนะครับตอนนี้นี่พี่ก้าว กินอยู่กินบายใจตอนนี้นะครับ ก็มาเลความพร้อมกันนะครับพี่ก้าวจนวันที่ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหก กับแดงงามส่งพี่น้องนะครับ
กินองกินข้าวเก่งไร กิน กินสลัดผักสลัดหญ้า
ครับก็จะภาพที่เห็นนะครับก็หลังจาก พักผ่อนไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ ถือว่ามาขอตานิ่มกันอีกทีนะตะน้ำใส่ข้าวนะครับนี่คือข้าวข้าวอินอง สภาพ สมบูรณ์ครับก็เลยจากสภาพร่างกายตอนนี้ ติดข้างพลีแล้วคิดกับ ข้าวอินองกับข้าวอินองเอ้าเดี๋ยวเราไปคุยกับลุงว่างกันสักเดี๋ยวครับ ปัก ถือว่าปักป้นลุงว่างนะ
ปักป้น
กับปักป้นกับสุขภาพร่างกายก็สมบูรณ์แข็งแรงตามที่เห็นนี่
สมบูรณ์ครับฟื้นแล้วฟื้นแล้วจากที่ว่ามันไม่สมบูรณ์
ครับ ครับ
เอาฟื้นขึ้นเหมือนเดิม
ครับก็ก็หลังจากไปที่ป้านมานะครับก็ถือว่าจบ
ต่อไป
ปักไปหลายเดือนนะครับหลายเดือนนะครับ
หลายเดือนหลายเดือน
ตรงนี้ก็ถือว่าจนจนมิตรภาพกันถูกไหม
มีตาภาพเหมือนเดิม
กับ ในเรื่องของ เอฟ ซี อินุงนะครับแฟนครับอินุงนะครับการลงว่างครับมายืนยันชัดเจนแล้วว่าเราจนมิตรภาพกันจนแน่นอนตรงนี้ นะครับ มี อะไรพิเศษบ้างไหมหรือว่างรอบนี้
มัน ไม่มีอะไร
อ๋อครับตีเต้ถูกรบนะ
ครับ เราชนกันนกนก
อ่าครับ
ชนช่วย ให้ให้คนก็ได้เห็นว่าเออว่ามันผมยังชนเลย
ครับ
บางคนก็ว่ายึดไปแล้วผมว่าผมยังไม่ยึดก่อน
อืมครับ ครับ
ปักก้อนไปส่งระยะก้อน
ครับ ครับ
ช่วงนี้ก็จนแน่นะ
ครับ
เปนะยังไม่รู้กันครับ
อ่าเวลาก็ว่ากันอีกที่หนึงนะครับแต่ว่าจนให้แขวนครับได้ยิ้มกันแล้วอ่าครับ ครับครับก็ขอบคุณว่างมากๆครับขอบคุณครับ
คนไทย สู้กันใน สนามนักสู้
วัวชน
วัวชน
คนดู
คน ดู
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง นักกีฬาชนโก้ทุกท่านครับ เอ่อ วันนี้นะครับ น้องเด่นมาไทย เอ่อ ความพร้อมที่สนามกีฬาชนโคบานสายข้าวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ผมยืนยันว่าไอ้น้องกับ โคแดงซ่องพี่น้องชนแน่นอนครับตีบก แต่ก็ติดตามโดยโค นุกนุกไล่ขูนะครับ ดังที่น้องเด่นได้ทำไปแล้วสี่ห้าขู ปลอมชน สมบูรณ์นะครับชนกันไล่บาท นะครับแล้วก็ติดตามด้วยโค ประมาณยี่สิบขูนะครับวันละสิบขูเต็มๆนะครับก็ขอเชิญพี่น้อง นักกีฬาชนโค ตัวภาคใต้นะครับ มา ห้าความมั่นที่สนามกีฬาชนโคบานสายเก้า ได้ครับ และก็วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับ ก็ขอเชิญมา พาวัวมาเปรียบ นะครับ มาเที่ยวมาเล่ นะครับ เชิญเชิญเชิญนะครับสวัสดีครับ